อันกำลังของกองทัพถึงพร้อมสรรพด้วยอาวุธ แม้ทหารชำนาญยุทธสุดเพียบพร้อมกำลังพล หากขาดการสื่อสาร บัญชาการย่อมสับสน ต่างฝ่ายยิ่งต่างคนประกอบยุทธนาการ เช่นร่างกายเสื่อมประสาท เสื่อมสามารถประกอบการ กองทัพเสื่อมสื่อสาร ย่อมเสื่อมสิ้น แสนยากรปัจจัยที่จะทำให้การสู้รบประสบกับชัยชนะประการหนึ่ง คือการดำรงการติดต่อสื่อสารอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ เพราะการสื่อสารเปรียบเสมือนเสียงสั่งการของผู้บังคับบัญชาในการบัญชาการรบ ด้วยพระปรีชาสามารถอันชาญฉลาดของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีพระราชประสงค์ไว้ตั้งแต่ต้นในการกำหนดให้พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยกร เข้าศึกษาในด้านโยธาธิการ เพราะได้ทรงเล็งเห็นอย่างถ่องแท้ถึงพระปรีชาสามารถและพระทัยอันแน่วแน่ ในการเร่งรัดปรับปรุงและพัฒนากิจการทหารช่าง จึงได้รับความไว้วางพระราชฤทัยให้รับผิดชอบอำนวยการบริหารปรับปรุงกิจการทหารช่าง ต่อเนื่องกันมาโดยตลอดชั่วสามแผ่นดิน คือตั้งแต่ในรัชสมัยรัชกาลที่ห้ากระทั่งรัชกาลที่เจ็ด โดยความตอนหนึ่งจากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่มีต่อกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินที่ว่า เมื่อได้ทรงรับมอบหมายราชการอันใดก็เป็นที่หวังในความสำเร็จได้ แม้จะทรงลำบากตรากตรำสักเพียงใดก็หาย่อท้อไม่ การในหน้าที่ของพระองค์จึงสำเร็จเป็นอย่างดี ซึ่งได้สะท้อนให้เห็นถึงพระจริยวัตรที่มุ่งมั่นในการทำงานด้วยพระอุตสาหวิริยะและการเสียสละส่วนพระองค์ของเสด็จในกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ที่ทรงสนพระทัยและทรงฝักใฝ่ในงานด้านการสื่อสารตลอดจนวิทยุ อันเป็นวิวัฒนาการใหม่ของโลกยุคนั้นอย่างจริงจัง
ข้าพเจ้าได้ มีความพอใจที่ได้คราวนี้ ได้ จัดการ ติดต่อทางวิทยุโทรเลขและโทรศัพท์สำเร็จ ในระหว่าง กรุงเทพกับเบอร์ลิน พูดกัน รู้สึก คล้ายกับจากโลกหนึ่งถึงอีกโลกหนึ่ง แต่ว่าการที่ทำไปสำเร็จนี่ ดีมากจนกระทั่งจำเสียงกันได้ อันนี้ เป็นทางหวังมุ่งหมาย ต่อไป ว่าการติดต่อของประเทศสยาม ไปยังต่างประเทศนั้น จะเจริญ รวดเร็วขึ้น ทุกที่
จะเห็นได้ว่าด้วยพระอัจฉริยภาพความเสียสละส่วนพระองค์แห่งพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน จึงได้เป็นรากฐานและพื้นฐานแห่งการก่อกำเนิดชนิดทหารสื่อสารหรือเหล่าทหารสื่อสารในเวลาต่อมา จึงนับได้ว่าพระองค์ท่านเป็นพระบิดาแห่งเหล่าทหารสื่อสาร และเป็นที่เชิดชูยิ่งของบรรดาเหล่าทหารสื่อสารทุกผู้ทุกนาม